ชื่อต้าค่ะ
พี่ต้าตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
27ค่ะ
คำถามคือ
อืมคือตอนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะคือ ไม่มีงานก็เลย
น้อง น้อง
ไม่รู้จะทำงานอะไรก็พอดีเขามีเปิดสอบตำรวจอะค่ะก็เลยคิดว่าจะไปสอบดีไหม
ดีครับลองดูครับจะได้รู้ว่าเรามีเขาเรียกว่า skill แค่ไหนเพราะว่าเวลาทำงานมันก็ต้องมีการสอบไงเนาะถ้าเราก็เลยรู้ว่าเอ้ย คะแนนเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยรับราชการก็ต้องสอบแข่งขันนะครับ
สอบได้ค่ะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่าจากสิ่งที่เรนเห็นคืออาจจะได้ยาก ไม่ใช่ได้ยากเพราะว่ารับน้อยหรืออะไรนะคะแต่ว่าด้วย
อืม
คือทุกวันนี้น้องต้าเนี่ยไม่มีเวลาเหมือนจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือแล้วติว
อืมค่ะ
พยายามจะดูพยายามจะอ่านแล้วมันไม่เข้าใจอ่ะน้องต้า
ค่ะ
แล้วอีกอย่างคือด้วยน้องต้าเนี่ยเป็นคนอินดี้เป็นคนติดเป็นคนไม่ชอบอยู่การอยู่ในกรอบในเกณฑ์อะไรกับใคร
อืม
ขนาดแม่มาบ่นแม่พูดเธอก็ยังรำคาญเลยใครพูดเธอก็หงุดหงิดแต่อย่าพูดเยอะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือน้องอินดี้อ่ะลูกน้องตีดอ่ะน้องไม่ชอบการอยู่ในกรอบในเกณฑ์การจะต้องทำอะไรที่ คือเธอเป็นคนเก็บอารมณ์ไม่เป็นเลยต้า
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงแล้วบางคำพูดเธอเป็นคนพูดแบบพะน้อมพะนอมไม่เก่งอ่ะ เธอจะเป็นคนคิดยังไงเธอพูดเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาไม่พอใจเธอก็ฟาดเลยอ่ะจริงไหมคะ
ค่ะ
โอ้ทีนี้ รับรองว่าทำงานข้าราชการไม่เจริญเติบโตนะ
เดี๋ยวจะมีคนชักชวนให้น้องมีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศลูกน้องจะมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือทำงานต่างประเทศจริงๆเขาจะมีโอกาสได้ดวงไปอยู่ต่างประเทศมากกว่าเพราะว่าเขามีความคิดว่าเฮ้ยหรือฉันจะไปมีแฟนฝรั่งหรือต่างประเทศดีเนาะหรือไปอยู่ต่างประเทศดีกว่าลูกจะได้สบายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยอาจารย์เรนนี่
ประมาณนั้นนะคะ
แล้วเป็นหมอดูได้ไหมคะ
เป็นหมอดูได้ค่ะ
หมอดูเบอร์โทร
แต่ก็อย่างที่บอกไงต้าพี่บอกตรงว่าหนูจะต้องเป็นคนอินดี้และติดมากถ้าน้องลองคุยกับใครแล้วรู้สึกว่า มนุษย์ป้าไม่คุยนะไม่ทำนะอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นคนแบบนี้จริงๆ เธอต้องปรับอารมณ์ความใจร้อนของเธอลงหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
อืม จะเป็นหมอดูได้ใช่ไหมคะ
เป็นได้แต่เธอต้องใจเย็นขึ้นกว่านี้นะลูกนะ
อีกเรื่องนะคะลูกชายค่ะช่วงนี้เขา ประมาณขวบ
เขาเด็กเกินไปลูกเราจะพี่ไม่ดูดวงให้เด็ก
9 เดือน เขา ขี้โมโหอืม
ก็ตอนท้องแม่ก็ขี้โมโหเนี่ยค่ะลูกนอนก็ดึกขี้โมโหแล้วจะไม่ลงที่ลูกได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อืม
แล้วหนูก็เอาแต่ใจตัวเองมากค่ะลูก